วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์การแข่งขัน FC Pro Champion สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับคุณผู้ชมครับ รอบนี้เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โดยวันนี้ทีมไทยของเราเนี่ยเหลือ สอง ทีมเท่านั้นทุกคนครับ นั่นก็คือ Advice E-Sport แล้วก็ชลบุรี FC E-Sport นะครับ โดยคู่แรกของไทยเนี่ยได้ทำการแข่งขันก็คือชลบุรี FC E-Sport เนี่ยจะเจอกับด้านของ Gen G จากเกาหลีนะครับ ต้องบอกว่าทัวร์เนี่ยเกาหลีคือเหมือนจะหลุดเข้ามาทุกทีม เรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยโคตรดีนะสำหรับเกาหลีครับ และความหวังแรกของคนไทยก็พังเรียบร้อยครับผม เพราะชลบุรี FC เนี่ยพ่ายมาทางด้านของ Gen G สามต่อ สอง เกมครับ โดยไม้แรกของเราเนี่ยครับผมนะส่งทางด้านของ อวอยเจอร์ซันครับจากชลบุรี FC E-Sport นะครับที่เปิดได้อย่างสวยสดงดงามนู่นครับ เดินหน้าถล่มประตูทางด้านของเซจองจาก Gen G ไป สี่ต่อศูนย์
เปเล่ครับ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับอวาลเจอร์ซานเอาละครับเปเล่โอกาสขึ้นนำทิ้งห่างเป็น สองศูนย์ แล้วเปเล่นิ่มๆเข้าไปครับ
ตีดานแทงมาช่องนี้สวยงามมากครับเปเล่มีโอกาสลุ้นแฮตทริกซ้ายก็ว่างอยู่เปเล่เลือกเหลี่ยมไหนและซัดจังหวะนี้ครับแฮตทริกครับแล้วก็ฝังไปเลยครับอวอเจอร์ซันครับไม้แรกเก็บได้แน่ๆครับแบบนี้กระชากขึ้นมาลุ้นเม็ดที่สี่แล้วซัดจังหวะนี้ครับโอ้โหฝังไปเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ส่วนไม้ที่สองครับผมเป็นทางด้านของเกาหลีที่สามารถเอาคืนได้ทันควันครับ และเป็นยุนซีครับผมที่ไล่ถล่มทางด้านของอาทิตย์ สี่ต่อศูนย์ ครับ เรียกได้ว่ายิงมายิงกลับไม่โกงครับผม จบเกมก็คือเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ไม้นะครับ
นำอยู่สองสกอร์เหมือนเดิมนะครับโอ้โหแล้วบอลตามช่องตามทางครับแฮร์รี่เคนแต่ first touch หลุดเดี่ยวมาแบบนี้เลือกมุมได้แล้วปั่นโค้งๆเข้าไปครับ สามศูนย์
โชดานาสกิลี่ให้มาที่ตัวกุลิตแล้วกุลิตมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่เกมของฝั่งนี้สุดยอดเหลือเกินครับในตัวไม้แรกไทยแลนด์ยิงไป สี่ศูนย์ ยังไงในเกมที่สองเจนจียูซียิงคืนแบบนั้นเลยครับ
มาต่อกันด้วยไม้ที่สามครับผมและเป็นทางด้านของบูจินครับที่เฉือนเอาชนะทางด้านของบูมไป สองต่อหนึ่ง ประตู
ดึงจังหวะมาในกรอบเขตโทษเชว่าพลิกได้สุดเส้นหลังยกมา สองสอง และโคกจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ ครับโยฮันครับโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ครับของบลูแล้วมาเลยครับเซคิโอรามอส ออกขวาครับแล้วมาที่รุดกุลิตกุลิตยิงไกลโอ้โห เขาก็โหดเหมือนกันนะครับ
สตีเวนเจอราร์ดครับเล่นกับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเชื่อมให้โยนครับครับแล้วโยฮันครับเล่นกับรุดกุลิตลูกนี้พลิกทีเดียวหลุดเลยครับโยนครับ
แต่เกมมันจะเดือดนะคุณผู้ชมครับเอาวอเจอร์ซันครับที่โชว์ฟอร์มดีครับผมนะถล่มเซจองไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้านี้ต้องมาเจอกับยุนซีครับซึ่งยิงอาทิตย์ไป สี่ศูนย์ เช่นเดียวกัน แต่พอมาเจอกันในเกมนี้ครับผมมีแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับและเป็นอวอเจอร์ซันครับผมเนี่ยที่สามารถยิงได้ก่อนและปิดเกมไปเลยครับและทำให้ทีมไทยเนี่ยไล่ตามตีเสมอและต้องตัดสินกันด้วยไม้สุดท้ายครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับผมนะว่าทีมไทยเราเนี่ยพ่ายกับเกาหลีครับผมนะสุดท้ายครับเป็นเซจองครับที่สามารถเอาชนะทางด้านของบูมไป สาม ประตูต่อหนึ่งเข้าสู่รอบต่อไปและส่งทีมไทยกลับบ้านครับ
เองนะโอ้โหนิ่มๆเข้าไปครับ สองศูนย์ โยฮันครับครับต้องครองก่อน ดึงจังหวะลากไป เล่นกับซานเชสตวัดมาเชฟเชนโก้แต่งแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับตรงนี้
ขอเก็บบอลในแดนคู่ต่อสู้ก่อนเลยเซโกลามอสไปเบียดมาถึง ยู อาร์ คริสเตียโนโรนัลโดพลิกมาแล้วดูเขาควงแล้วยิงลูกนี้ปิดกล่องนะ
และก็จะมีอีกหนึ่งคู่ครับผมที่มีการแข่งขันไปพร้อมๆกันครับผมก็คือกวางดงฟรีครับเจอกับทางด้านของ จี ที จี ครับและเป็นกวางดงฟรีครับที่สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง ไม้ครับส่ง จี ที จี กลับบ้านอีกหนึ่งทีมครับแล้วก็มาถึงคู่ไฮไลท์หลักๆของเราครับผมนะก็คือ Advice E-Sport จากประเทศไทยครับตอนนี้ทีมไทยครับผมนะเหลือแค่ความหวังเดียวเท่านั้นครับจะเจอกับทางด้านของ วาย บี เอ็ม จี จากประเทศเกาหลี ซึ่งคู่นี้เนี่ยไม้แรกเป็นทางด้านของไมเคิลศูนย์สี่ครับจะเจอทางด้านของไอรอนครับผมนะจาก วาย บี เอ็ม จี ครับและก็ต้องบอกว่าเชิงหนาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับผมกว่าจะมีประตูครับล่อไปนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบและเป็นไมเคิลศูนย์สี่ครับผมนะที่เอาให้ในนาทีบาปครับ
นาทีสุดท้ายแล้วครับเรามีโอกาสตอกส้นมาแล้วถึงเคียซ่าเรียบร้อยครับโอ้โห นาทีบาปครับไมเคิลศูนย์สี่ทำได้ครับ
ส่วนไม้ที่สองครับผมเป็นทางด้านของ ที ดี คีนครับเจอกับทางด้านของซุงฮวานและก็เป็น ที ดี คีนครับที่เก็บชัยชนะให้อีกหนึ่งไม้ครับทำให้ความได้เปรียบอยู่ที่ Advice E-Sport ครับ
แอชชีโค แอชชีโคเปิดโค้งโค้งมาแล้วโอ้โหดูเขาโขกครับ ระยะบริเวณจุดโทษครับทะยานโขกจังหวะนี้ก็เข้าประตูไปแล้วครับ
ดูครับแล้วแม็กทอมโยกหนึ่งที ตรงนี้ก็ยังยิงไม่ได้แล้วจะหลอก power shot แต่ก็ยังไม่มีช่องเลยครับโอ้โหดูครับ เรียกได้ว่าแพ็กกันแน่นทีเดียวครับด้านในเดลลากมาแล้วเปิดมาด้านในแล้วครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
นี่ครับหนามยอกต้องเอาหนามบงครับปิเอโร่แทงมาช่องนี้สีเฟนซูเบอร์ซูเบอร์สุดเส้นหลังยึกยักอยู่ซูเบอร์เอาตัวบังซูเบอร์แล้วไหลมาสกอตแบ็กทูแทงเร็วมาซีเนดินซีดานแล้วซ้ำได้ไหมโขกจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับซีดีคิน
และไม้สุดท้ายครับผมเป็นปีศาจอย่างจุ๊บจุ๊บครับที่ต้องเจอกับทางด้านของยุนนะครับและด้วยเกมรุกที่เลื่องชื่อรือชาญครับผมนะของมอนสเตอร์จุ๊บนะครับก็สามารถเอาชนะไม่ยากครับผมนะสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
สิวาที่มาตรงกลางเลยครับวิอัลลี่จังหวะเดียวให้ครับมาถึงเจ้าคันเซโร่แล้วยกมาตรงกลางแล้ววิอัลลี่ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับ
ทีเด็ดครับทีเด็ดของจุ๊บจุ๊บครับบอลไปได้ให้กับวินนี่มา มาตรงนี้แล้วบอลทะลักมาถึงชาบอมกึนเหมือนกันครับชาบอมกึนดวลกับคายวอลเกอร์เปิดมาถึงด้วยแล้วบัลลักโอ้โหมงลูกนี้ ย้อยๆแล้วเข้าไปเลยครับ รอจังหวะอยู่ตรงนี้ครับแล้วแทงมาถึงเอ้าแล้วสุดท้ายหลุดมาที่วิโอลี่ยิงไกลเลยแล้วโกลตรงนี้เลยครับทางด้านตัววิโอลี่ตีลังกาโชว์ซะด้วยครับ อือหือ
โอ้โหให้ซีดานซีดานดึงจังหวะอยู่แล้วไปเองไหมครับซีดานเข้ามาในกรอบเขตโทษแต่ว่าย้อนกลับมาแล้วมาถึงโยฮันครับ สามหนึ่ง ไปเลยโอ้
จะปิดไม้นี้ได้ไหมโยนครับครับเล่นอยู่กับพเวนเวตกระแทกให้เจ้าการลดไหลมาวิโอลี่ลูกนี้ก็ปิดกล่องเลยครับโกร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 ครับผม
ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับผมที่แข่งพร้อมกับ Advice Esport ครับเป็นทางด้านของ เค ที Roster ครับเจอกับทางด้านของ ดับเบิลยู เอช จี แล้วก็เป็นทางด้านของ ดับเบิลยู เอช จี ครับผมนะที่สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เกมครับส่ง เค ที Roster เนี่ยลงไปสายล่างครับผมโดยต้องเจอกับทางด้านของ Gen G ครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยจะเป็นทางด้านของกวางดองฟรีครับเจอกับทางด้านของ วาย บี เอ็ม จี ครับที่พ่ายกับ Advice Esport เมื่อสักครู่ต้องมาเจอกันในสายล่างนะครับส่วนสายล่างวันนี้มีการแข่งขันต่อเลยครับผมนะเป็นทางด้านของ วาย บี เอ็ม จี นะครับจะเจอกับทางด้านของกวางดองฟิสนะครับก็เป็นกวางดองฟิสครับผมที่ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เกมครับจบการแข่งขันวันที่ หก ครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันต่อในรอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเลยครับผมโดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Advice Esport ครับเจอกับทางด้านของ เค ที Roster แหมทีมนี้ตึงนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยจะเป็นทางด้านของ ดับเบิลยู เอช จี นะครับจะเจอกับทางด้านของกวางดองฟิสนะครับตามตารางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เลยเนาะยังไงวันพรุ่งนี้ก็มีแข่งวันสุดท้ายแล้วทุกคนครับแล้วก็ Advice Esport เนี่ยยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับยังไงก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันได้ครับผมหลักๆจะมีการถ่ายทอดสดเนี่ยที่ YouTube Channel อี เอ Sport เอฟ ซี Online Thailand ครับแล้วก็มีแฟนเพจ อี เอ Sport เอฟ ซี Online เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะยังไงพรุ่งนี้มาดูกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ครับว่าวันพรุ่งนี้นะวันสุดท้ายเนี่ยจะจบยังไงครับผมนะแล้วก็ Advice Esport จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับผมเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ